สบายดีทุกคน
มีกระเป๋าบอทอน เอฟ มีดินทราย บรรยากาศดีเลยมื้อนี้
มาผีแล้วฮอดจะฮอดเลยแต่ขึ้นอ้อค้นหาถุงบ่เห็นเซอร์ทั้งตัวนี้พร้อมแล้วก็สแงงหน้าพร้อม
เอาไปได้ซื้อนะบัดนี้นะเนาะ
มันจะที่ได้บัตรเท่าไหร่
สืบอีกอะ
เอาน้ำมันมุงมาให้ไปด้วย ทักทายสบายดีและก็สวัสดีสบายดีตอนสายๆทุกคน มื้อนี้สีหื้นด่านน้ำเขาเสาเอได้ทุกคนเลยบ่ได้หื้นตั้งแต่หึงละหื้นตั้งแต่ข้าวได้หมูทุกคนยังบ่ได้หื้นอีกและมื้อนี้สีหื้น สีขี่รถไปแต่บ้านพี่ทุกคนขี่รถจักรไปอัดสามมีแม่เสาเอแล้วก็สะพันแล้วก็เสาเอทุกคนแต่นาเสาเอว่าไปขี่รถไถอยู่พุ้นอยู่เฮือนบ่ทอนกำลังสีหื้นรถไปผัดตีรถเหี่ยวทุกคนเฮาอัดสามไปเสาเอ ขี่รถไปสูบตีรถก่อน สูบลมรถ อ่ะขึ้นด่านอีแล้วทุกคนเลย เพราะว่าช่วงนี้กับมันบ่ค่อยหนาวไปเลยนะ อากาศกะพอดีฮ้อนกับบ่เป็นฮ้อนไปเลย เพราะอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะเปลี่ยนไวขนาด แม่สาวเอสบายดี
สบายดีทุกคน
เด็กเครื่องเพิ่นนะกะของเจ้าบอกกระเป๋านะ
อืม อันนี้ อันนี้
ฮะของสะพันนะ อ๋อตัวกระเป๋าแทรกแล้วฉันจะไปหาเงิน มี เครื่องไซส์อะไรเครื่องนุ่งแล้วก็มีโคมมีเพชร เดี๋ยวเราสาวเอไปสูบติดรถมานะ
ไปกับเขาจะไปสู้เพื่อทุกคนเลยสบายดี ตีนมันแตะนะบี้แล้วยันนออยู่บ่ได้เป็นแล้วทุกคนมันยังบ่มีงบ
นังกระปุกกระปุกลบรถผัดเขาบสูบเฮ้อเพราะว่าตีนรถสะเอนะยางเนาะมันมันมันจะอ้อเนาะแล้วนะมันจะฟุ้ยอะไรเอาไปเบิ่งน้องกัน
แตะแล้ว แตะแล้ว
สิได้ไปอยู่บ่ด่านนี่อย่าไปเธอเริ่มมีปัญหาของเธอเลย
มันจะพร้อมไปเลยนะ
เสื้อค้างเลยวะ เสื้อ
นี่นี่แค่มันจะตามหลังนะ
เออ น่ะ นี่จะเห็นฮอตไส้ในมันแล้วมูจะอันสามไปแย่บ่ฮอดฮอดปุ่นนะ และน่ะแซดเธอเข่ามาฮับแจ็คเพิ่แล้วสิมาฮับนะ มาเบิ่งทุกคน ตอนแรกว่าสิอันสามไป หนังท่าเขามัน มาฮอดบรรณปอนเลยฮอดเทินบ่ทน
สบายดีทุกคน
มีกระเป๋าบ่ทน
ของแซงง่าย
บ่ต่างบ่ต่างกับของสะพันสะพันกับแทรกคือกัน ปะเขาสิขี่รถไถไปไปมื้อนี้ก็มีบ่ไล่แล้วก็บ่อร่อยได้เขาเจ้าขี่รถขี่รถจักรไปพุทธสะพันสิขี่รถไถไปนะเขาจะเอ
เอาผ้าติดเกินมาเพื่อนไปทันจะไปนะ
เนาะเพิงแล้วก็ หลายขนาด นี้กระเป๋าสะพัน
ของแซงหนึ่งคนท่าน
อันของบ่ทอนใหญ่อยู่กระเป๋าแต่เคิงบ่หลาย
น้ำก็ชงตุ๊ก
ไม่ได้เอาโมกมาซ้ำรอบนี้
เดี๋ยวนะผมจะไปแล้ว
ไป ไปเบิ่งที่พักใหม่เชาเอง
วันนี้ครับสาวจะค่ำแล้ว
โอ้ บนเขาจี้ป่ะเนี่ย ไป เอามาหอดดงหอดด่านแล้วบัดนี้ แต่ยังบ่หอดเลย อันนี้เป็นสวนยางเขา ประมาณจากปีได้เนาะเนี่ยได้แล้วจะสามปีเนาะเขาก็เขาปลูกมัน
งามเด้
อืม
งามเลย
พ่อไม้ลำนั้นใหญ่ขนาด
ปีนี้สักทีไม่นะ
หมาจะลายเนื้อแล้วพ่อท่อน
ฟันเลยจะขึ้นไปทางไฮซอยบ่อทอนแล้ว
ไม่จริงใช่ไหม เอฟ มีดินทราย บรรยากาศดีเลยวันนี้ บ่ค่อยมีแดดปะเลย
นี่นะไฮแห้งเลย
โอ้เป็นตะนอนได้พี่เป็นนั้นนะ เป็นตะนอนพักในตู้กัน เล็กร้อยสาวแม่ เป้าหมายเฮากับพูนเห็นดอกผู้นะพอแต่เห็นมันขนุนนอนยัง
พ่อทอยเอสสูงเนี่ยนะฟัน
ไก่ขนาดทุกคน
พี่ประตูเอสตับ คนแรกอะไรมาโอ้ยอดแท้
เงกเงกเงกสิเนาะโหนะ มันกระโดด
จ้างสามมือสี่มือเลย
อ่ะ มาฮอนนี่ครับดีครบรถไถเขาซิมือบ้าน เอาเฮ็ดมาท่อน
เดี๋ยวถ่าย
รีเดียวนะ
นี่ก็ฟันมันแล้วแล้วก็หัวมือเลยนะ
วิทย์วิทย์ไปจัก แอนกัน
เฮ้พี่น้า ขอรถบ้างเนาะ
เอ้ย ยิ้มน้อง
นะ
ยิ้มน้อง
เออ
ใจเลย
หมายความว่าเลย หมายความว่าเลย
สุดยอดแล้ววะลิเขา
อร่อยนะว่าอร่อยนั่น
ขอจ้าง
นะป่ะ
หอดแล้วหมู่บ้านรับแปล ห้าหลังคา อันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์แล้วมาแล้วก็ต้องต้องถ่ายเอาดีก่อน แสดงว่าเคยยหอดนะเคยยหอดที่พักเขา พี่จะเป็นเพิ่นด้วยเนาะบัดนี้ ใส่เล็กซี่อยู่ท่อน
ย่อ แฮมเดียว แฮมเดียว
อันนี้กูมาเกาะนะเป็นโฟสใช่ไหมเฮ้ย
บอกเลย
จะได้ก็ได้เก็บมาเกาะกงนี่นะ เคยอยู่หอดที่พักแล้วทุกคนเลย
เอามีแล้วนะเอาหมายไปแล้วนะ
แถวมากายนะกายบ่อนเขาพักตะเก้านั่นนะ แถวนี้สะพานยังบ่เคยมา
วันการป่าเด้ยามการป่า
เออ อันนี้จะเป็นทางเลาะห้วยขึ้นเนาะก่อนแล้วกัน เลาะหงเลาะห้วยตรงการป่าตรงนั้นขึ้น
เอ้าเขาไปดินได้อยู่นี่แน่ไหนนะน้อย
สีฟ้าบ่ สีฟ้าบ่
หมายหลังเข้ามาแต่เฮ้ย
โอ้ได้ดินแล้วได้นี่ได้
ก็นึกว่าดินบนหมายแล้วโอ้ยเธอว่านั้นนะ หมายเท่านี้มัน
โอ้ตก อ่ะ
ได้โทษ
ผจญภัยแล้วมันนี่เฮ็ด
ตีเนี่ยเนาะสิจะไปไหม
<laughs> ระวังทื่อไปเท่าใช่ไหม
เออพี่เชียร์ได้กินกินเลยแหละ ช้างแท้ ช้าง
เลยอยู่ทางหน้า
ตาอยู่ข้างหลังตาโลก
โอ้เห็นแล้วทุกคนนะเขียวๆนั่นแหละอันนั้นหลังข่าวบ่
หลัง เออ
โอ้ที่พักใหม่
เอาแล้วรถเฟ้ยรถเฟ้ยตัวเด้อ
แล้วรถพ่อลำทางนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
รถเพอเดชนี่นะ
รถวิไล
แม่จะโตแน่แล้ว
อ่ะรถอะไร
เอาบ่ไล่ขี่รถตัวนี้มาบ่แต่บ่ได้เบิ่ง
นั่นไม่แสดงเหรอ
รถบ่มีเบรก
ฮะ
หมดเรียบร้อยนะว่างั้น เขาบ่ไล่ก็บ่อร่อยมาหอดตะหึง สมหานั่งรถนี่
ไม่ปุ้ยไหน
ได้ละสองชั่วโมง อ้าวมีฝาอีก
โอ้เฮ้ยจะไม่ใช่เฮ้ยปั่นไปเลย
เอ้า <laughs> น้อยเดินเอา
เอ้ย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันต่ำห้อง
เออพ่อบ่ต่ำแล้วกัน
พอดีเฮ้ยจูนะเตะผมไร
นะ
โอ้โห
แม่เสียมันปะ
เดี๋ยวพ่อมาขึ้น
โอ้คักอะไร
มันบ่รู้ตัว ก็โทษโต๊ะเล็กทุกคน
บอกเอาเฮ้ยตอนนี้กลางคืน
เอาเบาอะไรกันมา
สบายดี
ไปด
หน้าน้อย
ี
พี่น้อง
มาหอดถึงแล้วปะ
แต่หึงอะไร
หน้ามาการมาพี่ตะวันแล้ว
โอ้นาที่พัก
มันกาด
เออเอามือเออเอา
สาวเอ
ข้านคันเลยข้านคันเลยโบเขาเยาว่าตัวเอาเลยได้ปลาขาป่าตัวปิ้งนะเขาเยาว่าตัวโจกเงิน
มือ
โจกกระสินแห้งเขาบอกตัวนั้น
น้ำมันติดกับน้ำเลย
ฟ้าเนี่ย
เมยนอนแล้วบ่จ้าหน่อยนะ
มาหอดก็พอดีจะกินข้าวง่ายแล้วก็พากินใบหน่อไม้สิเก่งสาวเอเอาหน่อไม้มาแตะหื้นเพิ่น
ทำมาลอย
ฮะ
มอนนอนเถิงเฮ้ยจะเธอตื่นละ
หน่อไม้แหนงมัน
นอนหักหอดนี่
พอดีแซ่บ
เฮากับฮอดอ่ะ
ไอ้เพิ่งเอาฮอด
อันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมันกมาให้
เออยีเชิญนะ
ไปเที่ยวทาง มาผีแล้วหอดจะหอดเลยแต่ขึ้นอ้อค้นหาถุงบ่เห็น
เปิดคลิปมาแต่คนตัวนี้ เปิดคลิป
ยังจะบุดเอามาแตะหื้น
คือยันจับมาโทรศัพท์เลยบ่ได้จับเอากล้องกับปะนะ
เฮ้สมมติเราเห็นเข้ามาทางชมเห็น ได้ตัวลงญี่ปุ่นคนกุ้มอยู่แล้วนะ
กระโตที่ญี่ปุ่นแล้วเลยนะ
โทรหามันเลย
ตัวกล้องนะ
อืม
อยู่จะบินมาแน่บ่
ตะแงแตงแตงแตงครับขอให้ได้เพื่อได้เก็บอีกนะ
ผมได้เก็บความมีจักต้อง
บนสร้างขมอนจัดการใช่ไหมมาตะบเซิงนี่เว้ย เอ็ด
ไหว
เอามาเอ็ดซีดอนกินเรียบร้อยนี่นะ
เห็ดเหี่ยวคือประเทศแต่มันเกิดก็ได้
ที่ไล่มาทำมา
ตัวนี้สะพานทุบเอา มันจักเนี่ย
เด้เนาะ
มันเป็นไฟไม้นะฮะทำไฟหัก
ไล่เฮ็ดมันไว้
บ่ไล่แล้วเฮ็ดแต่มันตอนนั้น ตัวนี้สะแอจักเอา แล้วให้สาดลงเลย โอ้ยโอ้แต่ได้แซ่บ
แดกนี้กูขี้ลงฟัก
ล้าง
เต้ามัน
นี่ยอดน้ำเต้ากับมันยอดมะอึ ใส่แกงไม้ โอ้คักขนาดนั้น มีโกลูไม้อันนี้อีก
ได้ไหม
ทางลงไปเอาน้ำนะ
เอ็ดหาฟัน
คือมา
ชอบก็ได้ปะ
นี่เครื่องแกงสโลไม้ มาบุบออกมาเสื้ออะไรนะ
บุบแม่ซีนะครับ
สวยก็ได้
พ่อเขาแข่งแล้วไหม โอ้โหเขาเฮ็ดเฮ็ดหน่อยเนาะ มาทองปรับปรุงใหม่นะครับ คันใดของมาทอนมันมันไม่เหมาะนะสีบอก
เครื่องครบ
กระโทงกันแช่อยู่เลย คือว่าคิด
มันเอา ดี จี ไอ เขาก็
กี่ดาบนะ ได้พันผ้าจะขายไม่เอาไม่เลย
บ่ได้เอาเลย
พันผ้าครับ
มาโลกก็ได้
พอว่าเขากินเห็ดอีกอิ่มแล้วจ้ะกินแต่เห็ดแล้วเนาะ
งามเลยเนาะ
หกสิบพัน
เฮ็ดนี่นะ
ใส่มืดนี่บอก
อืมงามมันแหละ เห็ดกระแดงมันซื้ออย่าเห็ดกระแดง
ใส่นะเขาสิซอยใส่ ใส่
คือเลย
จ้ามเอายอดไปซื้อเขากัน
หม้อบ่น้อยเขาก็แบบนี้เนาะ เฮ็ด
โอ้มันนี่ยุบเห็ดกับผมมันละบ่ยุบเด้ ไอ้โกนๆนี่เขาตักปลุ๊บบลุบเลย
อืมเห็ดเข็มกันนะ มาไล่บีเรียบร้อยทุกคน
นี่เครื่องใส่ค่ะ
เห็ดไม่เขียวนะตัวเองเนาะ เขียวอยู่เดี๋ยวมันจะ
ไป
หวานจ้อย
เห็ดเค็มน้
ซื้อน้ำตาลหลายๆเอา
ำนี่คือแกงลูกไม้ เพียบพร้อมขนาดแต่ก็เห็ดโบดห้าวพร้อมเขาใส่ละ พันซอยที่นี่ไปใส่เลยให้มันนุ่ม
แปลงสร้างเลยถูกแปลงมาเป็นปะ
ที่ตำหุ่งพร้อม
แปลงอีกแล้ว
เอ้าว่าจางไว้หุด
ว้าว
ไปเข้าเบื่
ไปเป๊ปจะโดนแม่งใส่มืออร่อยจริงๆยก
ใส่เลยบ่พร้อมกันแล้วเนาะ
เป็นนี่อร่อยหูจึกได้นี่อร่อยไปแป๊กไปไปไปแป๊กปลอดนะอย่างเงี้ย
อ๋อ พร้อมกันเลย
อันนี้มาอันนั้น
มาไปเลย
มาน้ำเต้า
อืม เอาว่ามาโวบเสร็จดอก
เขาบอกกับมันเต้า
ครบสุด อ่าเสียบเลยมันนี่เลย นุ
มันได้กินได้กิน
ผลิตที่ใด
โอ้สีมือสะพันเนี่ย
อ้าตุ๊
โอ
อืม้
จุดเต็มนะทุกคน
เอาเก็บมาแม่เนี่ยโอ้เสียดายเด่นโอ้
ล้นละ
เรายกกันเสื้อนี้ก็ได้
เนาะ โอ้สีมือสะพันนี่แซ่บแน่นอนมัน
บ่งใหญ่ เดี๋ยวเอาลงอีกก่อน
เล่นหองยิกมาเลย วันนี้
แม่เล็กก็เล่นตัวนั้นโกงนั้นอยู่หันนั่น เชื่อปะ
ตามไปด้วยปลาปลาแดะ
เจอตอนผมปะ
ตอนมาใส่ก็ได้กลาง
โอ้ประเดี๋ยวอันนี้ คือประเดี๋ยวกินส้มมะขามเลย
แต่นี่เป็นทีสองเท่าไหร่
จะเอาตัวนั้นใส่อีกก็ได้
ขอแต่ห่อในพันตุติถอน
อืม
ในพันตุติของเราตอนนั้น
อ๋อตัว
มีสัมภาษณ์ไปชาติปีละ
บ่อะไรคนเล่
ทุกทุกทุกนอน
โอ้ตก
ปืนนี้แล้ว
จะเจ็บเออข้าวหน่อย
เปิดระบอนมาอันนั้นนะเบิ่งดู
ยัง ทำเตานะ
เขาตื่มเกลือเป็นโน่ได้หน่อยหนึ่ง ปิดท้ายด้วยสะเงะไฮ แซ่บได้ใส่นี่นะ กว่าสะเงะหน้าอีก
ก็ซื้อทั้งตัวนี้พร้อมแล้วก็ซื้อแง่งหน้าพร้อม
อืม
ดอนขึ้นเลยยิ่งไม้ก็ยิ่งดอนมาเสื้อผีกินนี้
ปรุงเลย ฮึบ ความหวังของหมู่บ้านแล้วนี่ เตะกระดุดซะเนาะ ยังตำมะฮุ่ง
ของสะพันแบบนี้นะ
ที่เราโอเคนะ
แกก็ เกลือแป้งหัว เกลือสบใส่ก็ได้เนาะ
อืมไปแหละไปตื้อหมอคำมันจางเพิ่มนะ
จะได้ใส่มั้ง
อ่ะ
เอานะเป็นโน่นะพัน
โอ้มากินดอนเอาหมดแล้ว
อ๋อเป็นโน่เสื้อลายนะอันนั้นเฮ้ยมันล้นหมดใด
ไปเยอะไปเยอะให้
อืมประเดี๋ยวฟ้าสีฟ้าบ่ไล่แซ่บ
เอาเนาะ แทงตื้อมาอืม
เคิงนี่ก็น้องแนน ชิมดูซะ
มาเล่นชมอะไรพ่อปะ
ปอเป็นตะยะเป็นตะยานมีดแถวนี้นะ
ใส่หมดแล้วนะ
เป็นตะยานมีดบ่ไล่อะไร
เละให้มาเล่นนี่ก็โอ้ย ช้ำนมแห้วยก
หลายเลยเนาะ
ว่า
อะไรดีว่าจะทีบได้
เอ้า
บ่ไล่ว่าไปโทษที่มันเนอะโอ้ย
มะนาวเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เอามะนาวเดี๋ยวเฮ้ย
เอาพักไปล้างกันตลอด
ใส่เลย
โอ้ขี้โง่นี่มันแรงนี่ลุกลุกแรงแปะอย่างเงี้ย
มะนาวสีมือสัมผัสแล้วเนาะ
อยู่เลยเนาะ
บิดซะเลย
อืม
อยู่ที่มือนี่แหละ
โอ้ยสังเกตมึงเด้อว่าร้อยเด้อบ่มาแรงบ่บ่
บังหมด
อืม
จวบ
เจอบง อืมโลพอละ
เอาละเดี๋ยว เอาอะไรกันทางนี้นะ
เอามาตัวเรือเธอเรือสะพานมาเธอดึงต่ำสิซ้ำ
อืม โหเหนียวเลย
อ๋อ อันนี้เป็นแต่แซ่บเลยเพื่อนเลย ฝีมือของสะพันเลยนะเนี่ยเอ
บลุกลุกเนาะ
อืม ครับอืม
เป็นอะไรบ่ไร
พอแล้วเสือเผาเสือ
มาอร่อยเลยซะ
ลองเลย
อย่ามองภาษานี้นะ
พักแล้วทางนี้
น้ำลายเตะเด้แส
มือสะพานนี่เนาะ
เป็นแต่แซ่บแต่สะพัน
กินมีน้ำกัน พอดีอัน
กินหลายก็
บอนกินข้าวบ่ทอนกับโต๊ะโต๊ะอาหาร
กิน ตัวอาหารเนาะ
พอดีแล้ว
ดูลาเลย
อยู่ป่าอยู่ดงกับพี่โต๊ะอาหาร
อ่ะอย่าใส่แจ่วใส่เผื่อก็ใส่นี่เลยเด้อ
อ๋อ เออได้หรือได้เข้าแล้วพันอันนี้เนาะนะอิดไม้เยอะๆได้
เฮ้
บงเพื่อนนี้นะ
เอาเลยเอาเลย
มาเด้อทุกคน
ก็ได้อันหอมเนาะ
ลงมือแล้วได้สี่ห้าคำแล้ว
หอมพักไปได้เออ
เอาอยู่จักอยู่บนเลิกเขาปลูกไปแล้ว
เอาเลย
มาเริ่มมาเด้อ
อือหือ
อยู่ด่านกระแสน้ำหุงมึง อือหื
เออยำมือเจ้าเนาะ
อ อืม
เฮ้ยเฮ้ยส่งอันส่งระบบฮอนด้วย
อืม
อันส่งระบบฮอน
ดูไหม
มาน้ำเต้าก็ไม่เนาะ
อะไรบงนี้เลย
สุดยอดเลยแกงหน่อไม้เอาเนาะก็อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านผมมีครบจะมีได้
แซ่บไปนี่
อ๋อ
มาเด้อทุกคน
อืม
หวานน้ำเต้าเหรอ
บ่เคยกินแกงน้ำเต้าใช่รู้ไหมแต่ก็แซ่บเนาะ เคยแต่มาอื้อนะ
จะกินแต่หมูพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปหาระวังอุ๊ด
มาอื้อฮะ
เอาเท่า
บ้าน
เพื่อ
เลยชอบโมยเนาะ
กระบาลนะอันนี้บ่
สาม
ได้ไหมบ้าง
กระบาลนะเห็นไหม
มันกระบางเฮ้ย
มันก็ดีเนาะ
ปลาขาวจะกระซ้ำ
ตำหุ่งนี่
แซ่บพี่น้องเอ้ย มาหลายคนแบบนี้แหละ
แซ่บมาก
โอ้ยกี้ก้นคืออ่ะ
จำเลย
อือหือ
มะขามลองมะขามกินมะขาม
อ่ะตักไปไม่ได้
กินยอดนี้เพชรแล้วมามากินอันหวานแซ่บเลย
โอ้
เยี่ยมเลยหมด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แอบเข้าบดด้วย
ผมเมื่อตัวนี้นะ
ไปไป
ทอดเสมอแล้วทอด
เข้าหมดแล้ว
แล้ว
อืม โอ้มัน
มะขามเจ๊
กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยบ้านี้
ข้าวแต่เจ้า
สะพันได้อิ่มนี่ แต่คือสีหยาดหมดแล้วเนาะ สาแล้ว
อิ่มแล้ว
กินน้ำก่อน
ลากมาแล้วเราเหลืองเรา
จอก
เออผมเห็นนะ
จอกเฮ
โอ้ย โอ้ยเยอะนะเบิร์ด
สิบล้านกองเงินร้อย
เจ็ดสิบล้านปะ
เดี๋ยว สีลองยิงปืนบ่ไหลก่อนทุกคน ใส่ลูกบ่
มาเลยเนาะ
หรือใส่หั่น ยิงตัวเลอเสื้อเปามันนะ
ยิงกงไม้ก็ได้
เออมันถือกงไม้บ่
เออมันถือกงไม้เอา
อ่าคนละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อพัน
คนยิงสิได้เนี่ย
ของบ่ไล่
เออนี่เนาะ สองบ่
เออซองก็เห็นว่าแสงเลเซอร์นะ เอาจับมันก็คือเอาเท้าบ้า
เออทีนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เด้อ
ได้
กกมาแล้วเนาะ
เออ
หน้ากากเปล่า เฮ้ย
ติ้วติ้ว
โดนกราบตอนนั้น อีเมนทื่ออีนี่บ่ได้นะ
สะพัดยิงกกกันเลย
กกตัวนี้
เอา โบยิงกกว่าทางกูได้เออสะพัดยิงกันนี่เขาไปโดนซะเดียว
ทีเด้อ
เนี่ยกกมาจิ้วนี่เขาถามว่ากกตัวนี้บ่ เออ
ทื่อจะบอกอีนะ
บ่
จะพูดโหไม่ใช่
ยิงล่ะไหวเลยเนาะ เป็นตะโหเลยทุกคนเลยฟันลงเน่ใส่กกก็คือนี่
ท้องนะมีชื่อตาเนาะ
ก็จะนักแรกจะพันเนาะ
เกือบตุยตัวนี้ปะ ที่เลย
ขนาดไม้นี่มันก็ยังเฮานะ มันก็ซ้ำเดียว
เขาก็จะว่าจะวันยิงกกนี้เฮ้ยแล้วเสือปุ๊บนะแน่สกก
โบยิงกงนั้นผมยิงกงนี้ผมยิงกงนี้สะพัดนะ นะกงนี้ก็ยังเฮา
บัตรสอง กินข้าวกินน้ำนะอิ่มเพิ่งเติบแล้วทุกคนพักผ่อนแล้วก็สะพันโลกมึงยิงปืนมาไล่ทุกคนปืนลม <laughs> ยิงพิษ ไปสีไปหาตึกป่าวันนี้นะ อันมีหม่องแล้วก็มีแห่ น่าจะใส่หม่องน้ำ ลัดลงมา
เอาก็อย่าผามาเลยตัวนะ
รถบะมอนไว้นะ
ก็จะผามาตัด เอาเหลือให้แกส่งเสื้อลงเขาหน่อย
มาตอนนั้นนะน้ำจะเยอะเพียงโคนะ
เอาสุดวุ่นมันเด้อ มามึงนี่
แห่นะตึกได้บ่ไปเลยนะ
ตึกเบิ่งสะพานลอกเบิ่งนี่ได้
เออ
เดี๋ยวมาลอกตึกเบิ่งแห่เลยดิ
เขามาตอนนั้นอาบน้ำน้ำไหลทัดทาดแทน แห้งลงไหล
แกน่ะไม่ส่งน่ะ
ฮึบแห่ลงละ
โอ้ฟังแห่กับมุน
มันแห่น้อยเฮ้ยแห่ตะบเยอะเฮ้ย
เฮ็ด
โอเค
อินเตอร์ตีน
เออเบิ่งหาดังไฟก็เด้อ
ดังไอ้เพิ่
หากันหนาว บ่หนาว
เออที่หากินอยู่บ้างนี้บ่ เย้าล่อขึ้นบ่ได้ล่อบ่
ดัง
อะไรอยู่นี่
ตัวไหน
บ่ดัง
ผมเห็นนะ เลย
พี่ โดดมาไหม
บ่ได้
เอา โอ้ มาทอนมานป่าตัวนึงละ
โอ้ยบ่ฮอด
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
ปลาแห่ได้ปลาหนึ่ง
เ
เขาก็ได้ตัวนึงเนาะ
ปลาแห้ง
พอได้พอได้พี่กันทอดกินอยู่ดิ
ไป
กระดูกก็อ้อก็เอาไปเลย
อืมนี่
เหลืออยู่ห้องนี่น่ะโอ้ยเขตทั้งหมดจะพ่อมันยังเหม็น
ตัวแรกแห้งมาก โอ้ตัวเขียนแห้ง
โอ้ย
โอ้ยไปแล้ว
ตายแล้วตาย
บ่ได้บ่ได้ตาด้วยแรกแรกพวก แล้วมันวิได้
นี่เด้อ มาทอนมัน
เอ้า
โอ้ยมีฮอด
เฮ้ย
ตายแล้วนะ
เออก็ญาติมันยังมันตาย
เออ เดี๋ยว
ท่านแล้ว
จับได้เลย
ปลาขาวตัวใหญ่ก็ใหญ่ได้ป่านี่นะ
ตัวพอทำมั้ย
มันก็
ตามตัว
มันไปที่โต
เอ้า
ตัวใหญ่
เออได้ไง โอ้
โอ้ตัวนี้แหละเอาว่ามันอ้อแล้วสะดอตัวนี้นะ อยู่ในเหนี่เสียนี้นะ เออไปกินได้เด้อ เอาเหยียบผักแล้วโอ้ยนี่บีเบิ้ลเนาะไหลเนาะ
อืม
เอาให้ตัวนี้ตกเลย
มึงมีเลยเลยวันนี้ว่างนี่ตัวหน้านี่ซ้อมแผลเข้ามาหนึ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเลยเบิ่งอย่าว่าป่าบอลก่อนเฮ้ย
มาเลย โอ้ยเพิ่งจะมาก็
เออ
เป็นอยู่บ่เนาะ
ยากแล้วนะเห็นแล้ว
เฮ้ยเลยได้สิโลกผีวุ่นอยู่พุ่นเลย ของยอด กินปลาเขตตัวมันตาย
เออเขตตัวนะไปข้ออีกเลยเหรอห้อง
เสานี่นะหมอเต่าไปหาไปไปหาคีบเลย เดี๋ยวไปเจอเบบี้นี่
เนาะได้ปะ
บ่ใครกำลังไฟ
เห็นนะ ลายเขาเห็นมันตุ่มมันเยอะอยู่ตรงเย็นมันโอ้โหถือจอดเลยเลย
เป็น
ควักกันเลย
กำลังไฟเขา
เบตเตอร์นั่นมันนี่แข็ง โน่ยากสิบ่เฮ้ย จะเลยจะแล้วตัวแล้ว
นี่นะเขาบอกว่าใส่ใจได้แต่มอง
อยากเธอ
ใส่หม้อผมก็ได้ปลาเนี่ยพี่น้อง
มาเพิ่ม
มันไหลไป
ได้ทั้งปลา
เสื้อนี้มันทิ่มมันปลายไปมันเป็นตาครับ
แม่นบ่มองเท่าไหร่คือเก้าใช่ไหม
แหมมอง
บ่ที่ตัวบ่ซักร้อย
มีเสียปูน
เอาแฟบมาเซอร์เลย
ตรงนี้อยู่บนนี้
แฟบเอามันเอามาเหินแล้วนี่เขาเซอร์ตะกาวปลา
คือเรื่องเยอะเนื้อแข็งกังร้อยไปพ้นไหม
ได้นั่นแหละ
ตาแห้งเลย
โคเลยกับป่นแห้ง
ที่ตัวบ่เซอร์แกงที่ตัวบ่เซอร์แกงน้ำไม้ที่เป็นเนอะ
ปากกับยาเลย
ก็อยากเชื่อสิมันเป็นตา
เออเสื้อแต่มองใส่เนาะ
ไปเซอร์มองน้ำมันร้อยบ่
ไปมองบ่ลอย
เลิกกินปลา
น้ำมันลงกินปลาเจอ
ฮะตึกว่า
น้องตึกว่าเฮาเนี่ยวะตึกอ้ออยู่
ตึกอ้อตึกอ้อไว้ที่
ตึกยาอยู่
มาร้อยตัวนั้นเตอร์ตะปูไป
ตรงแห้ง
เตอร์ร้อยเตอร์ตะปูร้อยไปสองด่าง
เออ พอนะ
ข้างเตอร์ด่างนี้ตรงนี้
แต่สองด่างไว้นะ
ด่างนี้
ขึ้นเจนมันมาเสิร์ฟ
โอ้ยอันใช่โต๊ะนี่กัน
ตึกแห่อยู่นี่ได้น้อยนึงแล้วก็บ่ทอนสิพาไปตึกบอนใหม่เบิ่ง
เอาเลย
ส่งมาไปนี่บ่
เพิ่นว่าน่าจะป่าหลายทุกคน
ส่งมานี่บ่
ไปไปลุ้นเบิ่งน้ำกันไหม
บ่เฮ้ย ไปทำบุญเลยไป ไปหาจะขึ้นเราก็ขึ้นเลยตื้อไปเพิ่งคนนั่นเลยก็ลองขึ้นเลยไป
พูดถามมาแต่
เอามาฮอดแล้ว
ขั้นขั้นคุณเลยนะ
กัน
อู้นะโหมันน่ะบ่ทอดนะพุ่นนั่นนะโหมันลงมาแต่พุ่นนะ
เดี๋ยวได้ป่านะน่าหอไปเลยอันนี้ฟังดู
นั่นน้ำตี
ไว้ไม่ตัวเนอะไว้ไม่ตัวเนอะ
นั่นน้ำตีดกดักดกดักลงมา
เดี๋ยวแม่มันกี่หินอยู่ตรงนี้
อืม
ป่าไม่ปน้อยไปเลย
ป่าน่าจะหลาย
เธอทำนะนะ
โถงมันเนี่ยโถงมันบ่ได้ป่าไหมล่ะ
เออยากสั
มันจะทำใช่ไหม
เอาหน่อยแม่นางโหนมานี่นะ
เอาบ่โห
โถงมันน่าพอจะเอาสิได้ มีชื่ออยู่บ้านนะ
โอ้มุ่นแต่ว่า
เดี๋ยวบัดนี้ฟังนะนิ้ว เฮ้ยเดี๋ยวจะซื้อลงด้วยเลยนี่ มันดูอันนี้ทำไม่ถึง
อ่าเห็นจะไปกัน
น้ำดำน้ำ
บอดเป็นเม็ดละ
โอ้ยหวานจะยุ่งมากครับ
เลิกเลยนะ
โอ้ย
ปลาน้อยดีหน่อย
เออปน้อยนะ เอาอยู่ใช่ไหม
เออเลิกอะไรนี่
เอาเลย
ทำปะ
ทำเนี่ย
ปั๊มเลย
เอาเลยเนี่ย
แล้วก็แล้วทำนี่ทำทุกโจ๊กเขา
สีนี่ฮะ
มันนะ
อืม กระเบือนะก็
เออขนาดนี้นี่นะ
เออนั่นแหละ
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เอาลมเลย
ผม
เอาไปเลย
ทำแบบเออเนี่ยแหละก็ได้ มันบ่ได้ได้มันจะทำนะเรามีทำก่อน
นี่กันนะ อ่ะ หาปลากาโบแมนจะได้หลายไปเลยทุกคนเลย พากันเลาะห้วยนี่ขึ้นมา แต่สิออกมือที่พักแล้วบัดนี้
นี่มาด้วย
อ่ะ สำหรับคลิปนี้กาก่อนอื่นก็ขอขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศและก็ต่างประเทศ นะสำหรับคลิปนี้กาสะพันกับชิติโฟฟ้าไว้สำนี้ทุกคน บายดี